สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมในช่องหม้อแปลง MR-P วันนี้ ผมจะพามาดู ตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาต ปรับไฟ วงจรไดขับชุด ไอไฟกระพริบ หรือว่าวงจร Square Wave หรือว่าไอ้ Stable ที่ผ่านใช้อยู่ ก็คือไอ้ตัวนี้ ผมจะทำให้มันเล็กลงย่อขนาดให้มันเล็กลงแต่ก็คุณสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างก็ ยังคงเหมือนเดิมอยู่นะ ก็คือ ให้ดู ไอตัวนี้ จะถูกอัปเดตขึ้นมาจากไอตัวยุคแรกๆรุ่นแรกๆก็จะใหญ่ใหญ่ประมาณขนาดนี้แหละ นี่ตัวนี้ อันนี้พอต่อมาก็จะย่อลงให้มันเล็กลง อันนี้นี่ตรงนี้ จะเล็กลง แล้วตัวล่าสุด ก็จะเล็กลงไปอีก ก็คือทำไมถึงให้ทำให้มันเล็กลง เพื่อให้มันลดพื้นที่ทำให้มัน ไม่อึดอัดไม่เกะกะ นั่นก็คือคุณสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ยังคงเดินลายสไตล์เดิมๆแต่เพียงแค่ว่า เขียนใหม่ ให้มัน ย่อขนาดมันลง วันนี้ ผมจะมาแนะนำสำหรับคนที่ใช้เป็นหม้อตัวเดิม หม้อตลาดตัวเดิมไอตัว ตัวนี้จะเป็นของไอ้สี่หนึ่งเก้าเก้า สี่หนึ่งเก้าเก้า สี่ศูนย์เก้าเก้า ก็คือตัวนี้จะเป็น ไอจุดตรงนี้เขาจะจับสามเส้นแล้วก็พันแล้วก็มาแตกปลายออกเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองเส้นที่สามอย่างงี้ ไอตัวนี้ก็จะเป็นขดที่ขดไปอัดไอตัวนี้จะเป็นขดไฟออก ก็คือ ผมจะไม่ใช้ขดทิกผมจะเก็บ ผมจะ เอาขดใช้แค่ขดไฟเข้ากับขดไฟออก โดยจะใช้ วงจรไดขับ ให้ Square Wave หรือว่าไฟกระพริบเนี่ย มาขับแทน ก็คือผมจะเลือกฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวามาขับฝั่งหนึ่ง อันนี้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้มันเป็น ชนิด พี เอ็น พี นี่ ขา B จะโยงหากันยังไงโยงทั้งสามตัวเลย ก็คือ แล้วขา E สายแดงก็จะมาเข้าหนึ่งตัวสองตัวสามตัว ขา C ก็จะลงโครงเลย เดี๋ยวจะลองทดสอบดูว่าจะเป็นยังไง พอดีหลายๆท่านก็อาจจะยัง สงสัยยังไม่เข้าจิตเข้าใจว่า มันใช้ได้ไหมมันใช้ได้นะมันก็ขึ้นอยู่ที่ แต่ถ้าจะให้สมบูรณ์จริงๆก็จะเป็นแบบ ซี ที มันจะสมบูรณ์เต็มร้อยแต่ถ้าเป็นแบบ ประยุกต์แบบเนี้ยมันก็โอเคมัน เสียงก็จะเงียบลงอ่าเนี่ย สายแดงเส้นที่หนึ่งเข้าขา E น่าจะเห็นเนาะพอดีผมทำหลังกล้อง พอดีมีเพื่อนสมาชิกบางท่านที่บอกว่าไม่เห็นชัด ก็ต้องประทานอภัยเพราะว่าผมตั้งกล้องถ่ายเอง ไม่มี ตากล้องให้อ่ะเดี๋ยวผมจะลองสองเฟสดูก่อน อีกเฟสหนึ่งก็จะเก็บไว้อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่างว่า คราวนี้ ไอตัวสายดำ กับไอตัว ไฟบวกเนี่ยจะมาเข้ากันเพราะว่าเราจะปล่อยไฟบวกเข้านี่ ทรานซิสเตอร์ชนิด พี เอ็น พี ขา E มันกินไฟบวกเราก็เอาไฟบวกเข้าที่ จุดเริ่มต้น น่าจะเห็นเดี๋ยวขอบัตรเกียร์ หัวแรงก็ เก่าเหลือเกิน ตั้งแต่ เขาเรียกอะไรถ้าเปรียบเทียบก็ตั้งแต่สมัยราชวงศ์หาวอ่ะ ไอ้เขาเรียกราชวงศ์ ฮั่น สู่ราชวงศ์หมิง มาหลายยุคหลายสมัยเปลี่ยน body ไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ก็ยัง สภาพยับเยินเหมือนเดิม อ่ะ ก็เก็บสายไอ้ตัวที่เหลือเนี่ยไว้ให้ดีนะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะช็อต เก็บไว้อ่ะ อันนี้ผมก็จะเอาไฟบวกเนี่ยสายตัวแดงคือสายไฟบวก มาป้อนเข้านี่ แล้วสายสายไฟลบผมก็จะคีบลงโครงเลยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต คราวนี้สวิตช์ก็จะใช้ ทับป้อนไฟลบเข้าวงจรไดมันสมบูรณ์มันก็จะทำงาน นี่มีเสียงแล้วอ่าเดี๋ยวขออนุญาตขยับกล้องหน่อยนึง นี่ เดี๋ยวต่อไฟดูก่อน อืมตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตขยับกล้อง อ่ะเดี๋ยวคีบดูโวลต์ลอยดิ ว่าโวลต์ลอยมันจะโอเคไหม มันจะใช้ได้หรือเปล่า สองเฟส ยก หน้าจอมาให้ดูใกล้ๆวางอย่างนี้จะเห็นชัดกว่าอ่ะ โวลต์ลอยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์ถือว่าโอเคนะหนึ่งร้อยยี่สิบกำลังสวยเลย อ่ะเดี๋ยวจะใส่หลอดร้อยวัตต์เข้าไป ว่าหนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์จะเหลืออยู่กี่โวลต์ คีบเอาเลย ตามที่จริงขาออกจะใส่สีไมล่านะ แต่ ผมขี้เกียจไปหาเก็บมันอยู่ในซอกในหลืบ ขยับกล้องออกจากนี้ติอ้าวนี่น่าจะเห็น พอดี ที่บ้านผมก็ค่อนข้างดีแคบก็ต้องประทานอภัยอาจจะ เนี่ยดูจากหนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์จะเหลืออยู่กี่โวลต์ ก็เหลืออยู่หนึ่งร้อยสิบก็ถือว่าโอเคนะเนี่ยทรานซิสเตอร์สองตัวนะเนี่ย เหลือหนึ่งร้อยสิบ เดี๋ยวจะลองใส่อีกเฟสหนึ่งอ่ะเหลือหนึ่งร้อยสิบ อ่าพอใส่อีกตัวหนึ่ง ก็จะแรงขึ้น อ่ะเดี๋ยวบัดกีเลย ขออนุญาตบัดกี้ ใส่ไปอีกตัวหนึ่งกัน นี่แหละ ก็คือ ถ้าเราเข้าจิตเข้าใจอ่ะมันหลับหูหลับตาต่อยังไงมันก็ใช้การได้นี่ อ่าจากร้อยสิบก็ขึ้นไปประมาณร้อยสิบห้า ทรานซิสเตอร์สามตัวนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวดูว่าร้อนไหม นั่นแหละ หลายๆท่านสงสัยไงว่า ต่อได้ไหม มันต่อมันต่อได้ใช้ได้ นั่นแหละ แต่ขึ้นอยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคล พอดีวงจรไดตัวนี้เขาสั่งเข้ามาเดี๋ยวขออนุญาตเก็บสายทิกดีๆกัน เดี๋ยวมันจะไปโดนตัวนู้นตัวนี้ช็อต ก็คือถ้าเวลาเราไม่ได้ใช้ให้เราตัดตัดแล้วก็เทปกาวพันไว้เลย เดี๋ยวมันจะไปโดน เพราะว่าเวลาเครื่องมันทำงานตัวนี้สายคู่นี้จะมีไฟนะแต่ไฟไม่แรง นะ ขนาดนี้ใช้งานได้ หากินได้นั่นแหละ เดี๋ยวลองแช่ดูสักหน่อย เสียงก็ ไม่เบาจนเกินไปแล้วก็ไม่ดังจนเกินไป สำหรับท่านที่ใช้ สี่ศูนย์เก้าเก้า สี่หนึ่งเก้าเก้า บ่นบอกว่ามันเสียงดัง ก็ แนะนำยกไส้ ยกไส้วงจรใหม่ แล้วก็พลิกวงจรนิดหน่อยนั่นแหละ แค่ใส่วงจร Square Wave Stable ลงไป แต่ถ้าท่านไหนที่สั่งเข้ามาบอกว่าจะเอาไปใส่ ไอ้วงจรตัวนี้โดยตรงผมก็จะต่อให้ อีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าผมก็จะต่อให้ข้างเดียว แต่ถ้าท่านไหนที่บอกว่าไปใส่ ซี ที ไฟกระพริบ ผมก็จะต่อให้สมบูรณ์แบบนั่นแหละ ก็คือแค่นี้ไม่จำเป็นต้องแรงมาก เห็นหลายๆท่านบอกว่าอยากได้แรงๆอยากได้แรงๆคือไอ้ของพวกนี้เอาเข้าจริงๆอ่ะตามที่จริง หม้อพวกนี้ มันก็ คุณภาพมันก็เต็มที่อ่ะผมผมไม่ตีถึงร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก ผมไม่เทพ เพราะ ผมจะตีหม้อแปลงทั่วไปต่อให้ดีแค่ไหนได้ผมตีให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ความสามารถของผู้ใช้ เพราะว่า หม้อ ถ้าเกิด ก็เปรียบเหมือนดัง เขาเรียกอะไรเหมือนหนังสติ๊กอ่ะ คนที่ยิงแม่น จับยังไงมันก็แม่นมันก็โดนมันก็ถูก แต่ที่คนที่ยิงไม่แม่นอ่ะต่อให้ยางหนังสติ๊กดีแค่ไหนก็ใช้ไม่มีคุณภาพ อันนี้ก็เหมือนกัน ก็คือ หม้อจะดีถ้าอยู่กับคนใช้เป็นก็จะดีแต่ถ้าหม้อดีๆอยู่กับคนใช้ไม่เป็นก็จะกลายเป็นของที่ไม่มีคุณภาพ นั่นแหละก็ลองพากันคิดพิจารณาลองพากัน ทดสอบทดลองดู เดี๋ยว ผมจะลองเอาตัววัดไฟ ไขควงวัดไฟลองวัดดูว่ามัน ซีกหนึ่งมันยังจะเป็นลายซีกหนึ่งมันยังจะเป็นนิวตันอยู่หรือเปล่า หรือว่ามันจะเป็น เหมือนกันทั้งสองฝั่งหรือว่าจะเป็น ยังไงเราจะลองวัดดู เดี๋ยวหาไขควงกับตะคุ บางทีภาพก็อาจจะไม่คมชัดเสียงอาจจะไม่ดังดี ก็ต้องประทานอภัยเพราะว่า กล้องผมก็ มันก็ไม่ค่อยดีมันเก่าแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะ อ่ะ วัดดูแล้วเดี๋ยวให้ดู ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ขออนุญาต จับดีๆกัน ไม่รู้จะเห็นไหม คือสายเส้นสีเหลืองจะเป็นสายไฟ สายเส้นสีดำจะเป็นสาย ดิน แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตขยับให้ดู เดี๋ยวจะ ว่าผมขี้จุ เดี๋ยวขออนุญาตถอดสายตัวนี้ออกก่อน แล้วเอาของมาครอบหลอดไว้ก่อนสักครู่ พอดีแสงมันจะรบกวนมันจะทำให้ มองเห็นไม่ชัด เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไขควงผมเนี่ย ตัวนี้เป็นสายไฟ ตัวนี้ไม่มีไฟเนี่ย มีไฟ นั่นแหละ ประมาณนี้อ่ะถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมพาสับกอตะโกกอตะไคร้ช่วยด้วยก็ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆมีไอเดียอะไรดีๆมา แนะนำเพิ่มเติม ยังไงแล้วก็ขอบคุณขอบคุณทุกท่าน เพื่อนช่างทั้งหลายที่เข้ามาดูมาชม สวัสดีครับ